ค่ะ พร้อมแล้ว let's go เลิศ
Blackpink in your area.
ความสบาย เลิศ
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지
ชุดแห่ยืนหนึ่ง ฉันชอบ
잡겠다고
inner น้องคือดีมาก ตรงไหล่คำว่าสอบนะคะ
다시 캄캄한 이곳에 light up the sky 네 두 눈을 보며 I kiss you bye.
ดี
실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너의 하나 둘 셋
ไป
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. You like that?
เลิศความกางเกงนักมวย ความเสื้อถุงปุ๋ย
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
เลิศ
Look at you now, look at me.
อุ้ยชุดเหมือนฉันเลยอะว่าบาป
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
เลิศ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 ไป
Girl need it all and that's 100. 100개 중에 100 내 몫을 원해. Come on, come on, get some.
ฉันชอบความร้านค้า ฉันชอบความแบบ adapt เสื้อ
Right back. 방금 sweater cut back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that.
เลิศ
더 캄캄한 이곳에
โอ้ยฉากนี้สวยมาก
그 미소를 띠며 I kiss you goodbye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이제 너희 하나 둘 셋.
สวย ไป
How you like that? You gon' like that? Da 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 da. You like that? How you like
เลิศ inner คือยืนหนึ่ง
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that now?
10
Look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. How you like that? 날개 잃은 채로
ฉันชอบความ adapt หุ่นอะกับ costume ทุกอย่างเลย อุ้ยน่ารัก
그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird.
ฉันรอฉากนี้แหละ ไป
Bring out the garbage.
เลิศว่ะ
How you like that?
ทุกคนดูโตขึ้นอะ ดีชอบเลิศ เต็ม10ไม่หัก คือแบบทุกคนดูโตมากไม่ว่าจะเป็น MV เก่านะคะเพลง Kill This Love ตูดูตูดูแล้วก็มาใน MV ล่าสุดนี้นะคะ ก็จะเป็น How You Like That นะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางน้องน้องเด็กซอกราวนะคะ แล้วก็พี่ๆที่แบบตัดนะคะ ว่าเขาจะแบบทำใน MV ต่อไปไหมก็เรารอลุ้นกันนะคะทุกคนก็อย่างที่บอกนะคะ วง cover ที่แบบ เลิศและที่ฉันชอบนะคะของคนไทยก็คือเด็กซอกราวนะคะ ทุกคนก็เพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไป support น้องๆนะคะ แล้วก็พี่ๆที่ตัดต่อนะ คือแบบอยากจะบอกว่าพี่ที่ตัดต่อคือพี่เขาเก่งมากๆเลยนะคะ ขอปรบมือให้เลยคือแบบเก่งมากแล้วก็ภูมิใจนะคะ ในตัวเด็กไทยนะคะ ก็ทำคลิปสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งดีๆ ให้พวกเราได้ดูก็เป็นไงกันบ้างนะคะสำหรับการ reaction Blackpink How You Like That cover โดยเด็กสอกราวนะคะ ก็ถ้าเพื่อนชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้บาสด้วยนะคะสำหรับวันนี้บาสก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะคะ How You Like That เต็ม10ไม่หักแม่ชอบมาก